สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ วันนี้จะมาสาธิตฟังก์ชันใหม่ครับ ก็คือฟังก์ชันการเช็คชื่อด้วย QR Code นั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกครับคุณครูคลิกปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยครับเช็คชื่อด้วย QR Code ตรงนี้นะครับจากนั้นครับจะปรากฏหน้าต่างดังกล่าวขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้คุณครูทำการคลิกตั้งค่าครับผมว่าคลาสดังกล่าวเนี่ยที่คุณครูต้องการจะเช็คชื่อด้วย QR Code เนี่ยเริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เรียนเริ่มตอนกี่โมงครับผมแล้วก็เรียนเสร็จตอนกี่โมงนะครับเดี๋ยวตัวอย่างครับผมจะตั้งเป็นวันที่ 13 ตุลาคมนะครับคลาสเริ่มตอน8โมงครึ่งนะครับผม8โมงครึ่งเนาะแล้วก็เช่นเดียวกันครับผม เสร็จวันที่ 13 ตุลาเช่นเดียวกันนะครับผมเป็น1ชั่วโมงเนาะก็เป็น9โมงถึง9โมงครึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกดตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับกำหนดเวลาที่จะให้ QR code ของเราครับหมดอายุครับผมตรงนี้คุณครูสามารถ ตั้งค่าได้เลยครับผมว่าจะให้หมดภายใน 10 นาทีก็ได้นะครับ หรือจะ 30 นาทีหรือจะหมดวันถัดไปเดือนถัดไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมจะตั้งค่านะครับให้เป็นหมดวันที่ 13 นะครับผมก็คือในวันนั้นเลยนะครับที่ทำการเรียนเนาะทำการเรียนการสอน แต่ว่าให้หมดภายใน 30 นาทีนะครับ ก็จะตั้งเป็นให้หมดตอน 9 โมงเนาะตรงนี้ก็ตั้งเป็นเลข 9 เป็น 9 โมงได้เลยนะครับ เมื่อทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเป็นการตั้งค่าการ หมดอายุของ QR Code เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนสแกน QR Code นะครับ ภายหลังช่วงระยะที่กำหนดเนี่ย QR Code ก็จะไม่สามารถสแกนได้นะครับผมถัดมาครับ คุณครูตั้งค่าครับผมว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยสแกน QR Code ได้กี่ครั้งนะครับ ถ้าอยากให้นักเรียนสามารถสแกน QR Code ได้หลายครั้ง ตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กอะไรครับผม เป็นสีเขียวหลายครั้งอย่างนี้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าหากอยากให้นักเรียนสแกนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ทำการคลิกตรงนี้ครับผมเปลี่ยนให้เป็นสีแดงตรงนี้ครับ สแกนได้เพียงครั้งเดียวตรงนี้นะครับผมเป็นต้นนะครับ เมื่อทำการกรอกข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทำการกดปุ่มสร้างด้านขวาบนได้เลยครับผม เมื่อทำการกดสร้างเรียบร้อยแล้วครับ จะปรากฏ ด้านล่างครับผมเป็นสล็อตที่ครูได้ทำการตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นคุณครูทำการกดเปิด QR Code ขึ้นมาได้เลยครับผมจะปรากฏเป็น QR Code ที่ครูสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นคุณครูทำเอา QR Code ดังกล่าวครับผมให้นักเรียนสแกนเพื่อทำการเช็คชื่อได้เลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่านักเรียนเช็คชื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันจะไปปรากฏตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับ หน้าต่างเช็คชื่อตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างที่ผมได้ตั้งค่าไว้นะครับ ผมได้ตั้งค่าวันที่ 11 ตุลาคมเนาะผมให้นักเรียนสแกนเช็คชื่อผ่าน QR Code ไว้นะครับผมตั้งค่าไว้ตรงนี้เนาะเนี่ยครับ 11 ตุลาคม ตรงนี้นะครับมันจะไม่หายไปนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณครูทำการลบนะครับผมการเช็คชื่อวันดังกล่าวนะครับทำการลบทิ้งนะครับผม เมื่อทำการลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว QR Code ดังกล่าวครับผมของวันที่ 11 ตุลาคมก็จะหายเช่นเดียวกันนะครับผม QR Code นะครับตรงนี้ที่คุณครูสร้างเนาะมันจะไม่มีวันหายนะครับ จนกว่าคุณครูจะทำการลบนะครับ ในส่วนของการเช็คชื่อตรงนั้นนะครับผม จากนั้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเนาะผมจะสาธิตวิธีการเข้าไปเช็คชื่อนะครับผมผ่าน QR Code ในมุมมองของนักเรียนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับผมยิ่งคุณครูทำการเช็คชื่อผ่าน QR Code มากเท่าไหร่นะครับสล็อตดังกล่าวเขาก็จะปรากฏมากขึ้นตามจำนวนครั้งที่คุณครูสร้าง QR Code ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ในกรณีที่คุณครูต้องการอยากจะแก้ไขข้อมูลนะครับผมสามารถทำการคลิกปุ่มตรงนี้ได้เลยครับผมสีแดงรูปดินสอตรงนี้นะครับจากนั้นทำการแก้ไขข้อมูลได้เลยครับผมซึ่งสามารถแก้ไขได้ในส่วนของวันที่จะกำหนดให้ QR Code หมดอายุนะครับแล้วก็หากต้องการอยากจะเปลี่ยนให้เป็นสแกนได้หลายครั้งนะครับหรือครั้งเดียวก็สามารถติ๊กแก้ไขได้เช่นเดียวกันครับเมื่อทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับกดคำว่าอัปเดตตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็คลิก1ครั้งด้านนอก ตัว Windows ด้านนอกตัวหน้าต่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ
ถัดมานะครับผมจะมาสาธิตวิธีการเช็คชื่อผ่าน QR Code นะครับในมุมมองของนักเรียนกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมนักเรียนทำการสแกน QR Code ที่คุณครูทำการมอบหมายให้ได้เลยนะครับ จากนั้นกดตามลิงก์ดังกล่าวไปได้เลยนะครับ กด เปิดผ่านเบราว์เซอร์ครับ จากนั้นนะครับผมนักเรียนทำการเลือกชื่อของตนเองได้เลยนะครับผมด้วยการคลิกช่อง สีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมคลิกได้เลยครับกดเลือกชื่อของตัวเองคลิกด้านขวาได้เลยนะครับนักเรียนที่ทำการเช็คชื่อแล้วนะครับจะปรากฏเป็นสัญลักษณ์ว่าเช็คชื่อแล้ว ดังตัวอย่างนะครับของจันแก้วปานีเนาะ เดี๋ยวในวันนี้ผมเป็น มุ่งมั่นตั้งใจแล้วกันนะครับผมคลิกชื่อมุ่งมั่นตั้งใจนะครับจากนั้นครับเมื่อคลิกชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับกดคำว่าเลือกชื่อครับผมปุ่มสีเขียวด้านล่างครับคลิก1ครั้งครับถัดมาครับจะปรากฏเป็น ปุ่มเข้าเรียนลาป่วยขาดสายนะครับตรงนี้นักเรียนสามารถทำการติ๊กได้เลยครับว่าวันดังกล่าวเนี่ยเรามาเข้าเรียนนะหรือว่าเราลาเราป่วยเราขาดหรือว่าเราสายครับสามารถทำการติ๊กได้เลยนะครับผมในที่นี้ผมขออนุญาตติ๊กเป็นวันนี้ผมป่วยแล้วกันเนาะสมมติว่าลาป่วยนะครับไม่ได้แจ้งคุณครูผู้สอนโดยตรงแต่ว่าทำการเช็คชื่อผ่าน QR Code นะครับผมแจ้งให้คุณครูทราบเนาะก็ติ๊กป่วยนะครับจากนั้นเมื่อติ๊กป่วยเรียบร้อยครับกดคำว่าเช็คชื่อปุ่มสีเขียวด้านล่างครับผมคลิก1ครั้งครับผมก็จะเป็นการเช็คชื่อยืนยันการเช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ